Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันว่างของฝนอีกหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้ฝนอยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ตรงสามย่านมิตรทาวน์นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยฝนจะพาไปร้านอาหารที่เล็งมานานแล้วนะคะ จะอยู่แถวสุขุมวิทตรง Japan Town ตรงซอย 31/1 หรือว่า BTS พร้อมพงษ์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยฝนจะเดินทางโดย MRT แล้วก็รถไฟฟ้าสาธารณะหมดเลยนะคะ เพราะว่า กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวันที่รถติดขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของโลกเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะไปบุก Japan Town กันว่าอัปเดตตอนนี้มีอะไรกินบ้าง แต่ว่าร้านที่ฝนอยากกินอ่ะน่ากินมากๆฝนเล็งมานานแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็มีเวลาว่างเดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าคลิปนี้เราจะพาไปกินอะไรค่ะไปเลย โอเคค่ะ แล้วตอนนี้ฝนก็ถึงที่ Japan Town ตรงสุขุมวิท 33/1 แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านพวกอาหารญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบมีร้านของประเทศอื่นๆด้วยมากมายเลยนะคะ ฝนเดินทางโดยการลงมาต่อรถ BTS ที่สถานีอโศกนะคะ แล้วก็ต่อมาที่สถานีพร้อมพงษ์นะคะออกทางออกที่ 5 นะคะ ลงบันไดมาแล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวก็คือเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท 33/1 เลย เดินเข้ามาน่าจะประมาณ 500 เมตรนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลัง อ๋อลืมบอกไปว่าวันนี้ฝนจะไปกินร้าน Kobe Tonteki นะคะ ซึ่งเขาจะมีสเต็กหมูที่แบบว่าซูวีและราดน้ำซอสแบบญี่ปุ่น มีความโกเบโกเบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ร้านเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะเดินดูร้านอื่นๆ ร้านดังเช่นคัสตะนากามูระอะไรอย่างนี้ว่ามีขนมอะไรกินบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวที่ Kobe Tonteki ก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นเซตหมูทนเทกิของร้าน Kobe Tonteki นะคะ ขอบอกว่าน่ากินมากๆ วันนี้ฝนสั่งเป็นแบบ 200 กรัมนะคะ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีสั่งของทอดของเขามาลองด้วยนะคะ อันนี้น่ากินมากเลย เขาบอกว่าเป็นหมูซูวีนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆ ส่วนของทอดเขาอะเหมือนกับแบบเขาใช้น้ำมันจากอิตาลีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมันจะช่วยเรื่องการชะลอวัยให้เป็นสาวตลอดไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองชิมตัวสเต็กหมูตัวเด็ดของเขาก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เขาหั่นหนาแบบนี้เลยทุกคนแบบน่ากินมากค่ะ มาร้อนๆเลยนะคะ เรากินกับข้าวเหมือนเดิม ข้าวตาม ข้าวตามอ่ะ รสชาติน้ำซอสของเขาจะแบบว่า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก เพราะว่าจะเป็นแบบ เค็มๆ แล้วก็แบบตัดเปรี้ยวนิดเดียว ก็คือรสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าหมูเขารสชาติดีมาก ก็คือนุ่มมากๆ กินกับกระเทียมเม็ดใหญ่แบบนี้ ใครที่เป็นสายกระเทียมนะคะ ต้องชอบแน่นอน อร่อย เราเอาน้ำซอสของมันนะคะ มาป้ายข้าวแบบนี้ ทุกคนหมูเขาไม่เหนียวเลยนะ แล้วก็กัดได้แบบนี้เลย อ๋อเผ็ดๆอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองของทอดของเขาบ้าง ซึ่งฝนสั่งเป็นมีกุ้ง มีหอยเชลล์ แล้วก็อะไรสักอย่าง ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอเค กุ้งเขาก็ตัวประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็จิ้มกับซอสของเขาเป็นแบบซอสเหมือนซอสไข่ซอสมาโยนะคะ น่ากินมาก ดูสิว่าน้ำมันที่เขาบอกว่าจากอิตาลีเนี่ยทอดแล้วมันจะแบบว่าให้ความแตกต่างไง น่า รู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยอมน้ำมันเลยอ่ะ ใครที่ชอบกุ้งทอดนะคะ มาสั่งได้ ผลว่ารสชาติดีเลย ลืมบอกไปนะคะว่าใครที่สั่ง อาหารที่เป็นเซตนะคะ เขาก็จะมีตัว ผักดองแบบนี้กับซุปมาให้ด้วยนะคะ เรามาชิมซุปกัน ซุปเขาดูแบบสีค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้มข้น รสชาติญี่ปุ่นมาก เครื่องก็แบบว่าแน่นๆจุกๆแบบนี้เลยนะ เมื่อกี้ฝนลองชิมตัวของทอดที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่กุ้งนะคะฝนก็จำไม่ได้ฝนสั่งอะไรมันมีตัว อันนึงที่เป็น oyster แล้วก็น่าจะเป็น scallop อีกอันนึงนะคะ หรือโอตาเตะนี่แหละ แล้วก็ มันก็จะมีแบบว่ากลิ่นของ scallop นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชิน แต่ว่าเขาทอดได้ดีมากเลยนะ เรารู้สึกว่าเขาทอดได้อร่อยมากกินแบบ ตอนนี้ฝนนั่งที่ชั้น2นะคะ ร้านก็เขาจะมีความแบบว่า ญี่ปุ่นอ่ะ การตกแต่งร้านอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบ feel ญี่ปุ่นมากๆเลย เพราะว่ามีแผ่นป้ายที่เขียนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็คำแปลก็แปลกๆอะไรเงี้ย เช่นแบบว่าเราทุกคนชอบกินนู่นนี่นั่นเหมือนคนญี่ปุ่นที่พยายามที่จะแปลภาษาไทยนะคะ ซึ่งฝนรู้สึกว่าเหมือนร้านที่ฝนเคยไปกินที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าย่านนี้มันก็เป็นย่าน Japan Town เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวัฒนธรรมญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมาย โอเค เห็นมันวางอยู่นานแล้ว ฝนไม่ได้กินเลย ฝนลืม เพราะว่าเห็นหมูแล้วก็กินแต่หมูเลยนะคะ เราจะมาลองชิมไอตัวที่เป็นผักดองเขา นะคะจะเป็นแบบว่า ผักดองขาหมู <laughs> มีความแบบว่าอยากได้ขาหมูเลย แต่ถ้ากินกับตัวที่เป็นสเต็ก Tonteki ของเขานะคะ ฝนคิดว่าก็น่าจะเข้าอยู่นะ เพราะว่ามันก็มีความแบบเป็นหมูมันๆนิดนึงอะไรเงี้ย อร่อยดีค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินหาขนมกินที่ร้านคัสตาร์ดนากามูระนะคะ เมื่อก่อนเราทำงานอยู่แถวสุขุมวิทนะคะ ก็จะชอบร้านนี้แล้วก็ร้านนี้มีหลายสาขานะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับแบบเหลืออยู่แค่ที่เดียวมั้งที่นี่ก็ไม่รู้ว่ามีสาขาอื่นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเรากินข้าวมาแล้วเนอะเราก็เลยแบบว่าแวะซื้อพวกขนมปังอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เราซื้ออันนี้มา rare ชีสเค้กนะคะน่ากินมาก เราชอบกินชีสเค้กที่เป็นผลไม้มากเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าเปิดแน่นอนนะคะคลิปนี้นะคะ เพราะว่าตามสไตล์ฝนก็คือเราจะยืนกินหน้าร้านกันแบบนี้เลย แล้วก็เปิดแน่ๆนะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่สวยอีกแล้ว เพราะว่ากินเปิด อร่อยมาก เค้กเขาจะเป็นแบบเค้กครีมสดอะแล้วแบบว่าเหมือนครีมเขาก็จะไม่ค่อยหวานเกินไปนะคะ ก็คือรสชาติแบบชุ่มฉ่ำ ข้างล่างจะเป็นชีสเค้กค่ะ แล้วข้างบนก็จะเป็นครีมสด มีสตรอเบอรี่หนึ่งลูกใหญ่ๆเลย อันนี้ราคา 90 บาทนะคะ ทุกคน มีครึ่งเดียว <laughs> คุณหลอกดาวอ่ะ นึกว่าแค่อันใหญ่อ่ะทำไมมีครึ่งเดียวอ่ะ ไม่เป็นไร ทำไมให้ครึ่งเดียวอ่ะ อร่อยมาก ฝนแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มาเดินเล่น เอ็มโพเรียมหรือว่าเอ็มสเฟียนะคะ แล้วก็เดินตรงมาอีกนิดนึงนะคะ จะมีร้านเบเกอรี่ญี่ปุ่น เรารู้สึกว่าเบเกอรี่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะแบบเน้นความ fresh ความสด แล้วก็รสชาติไม่หวานเกินไปนะคะ ก็คือครีมสดของเขาจะอร่อยมาก ข้างในก็จะมี UFM นะคะ ซึ่งเป็น market ของญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็จะขายพวกสินค้าอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีขนมปังอร่อยๆ เราชอบไปเดินเล่นเมื่อก่อนนะคะ อร่อย มาตามกันได้นะคะ ร้านคัสตาร์ดนากามูระนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ ฝนกำลังจะเดินทางกลับไปที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ เพราะว่าฝนมีรอบดูหนังที่จองไว้นะคะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะสำหรับใครที่มีวันหยุดสั้นๆอยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถนั่งรถ BTS หรือว่า MRT เนี่ยมากินตามฝนได้นะคะ อยู่ที่ Japan Town นะคะ แล้วก็ร้านขนมอร่อยๆอย่างคัสตาร์ดนากามูระฝนบอกเลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ มีขนมญี่ปุ่นแทบจะทุกรูปแบบเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HungrySister ด้วยนะคะฝนจะได้ทำคลิปออกมาแนะนำอีกนะคะ แล้วก็คลิปหน้าขอบอกเลยว่าเราจะพามาตะลุยกินให้จุใจหลายๆร้านเลย วันนี้มาสั้นๆ คลิปเดียวนิดเดียวนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ